รถยนต์มีกรองอะไรบ้างเปลี่ยนตอนไหนรู้ไว้ไม่เสียหายขับรถต้องรู้มาวันนี้ครูตั๋งมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับกรองต่างๆที่อยู่ในรถของเราหลายคนก็ยังไม่รู้หลายคนก็ยังสงสัยว่ามันคือตัวอะไรกันแน่และควรเปลี่ยนตอนไหนนะครับตัวแรกที่เราต้องเปลี่ยนบ่อยที่สุดนะครับนั่นก็คือไส้กรองน้ำมันเครื่องหรือเขาเรียกว่ากรองเครื่องนั่นเองนะครับเปลี่ยนทุกครั้งที่ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับจะมีทั้งเป็นแบบเหล็กแบบนี้ด้านในมันก็จะเป็นกระดาษนะครับแล้วที่เป็นกระดาษแบบนี้ นะครับเป็นไส้กระดาษนี้นะครับในรถพวก 1.9 นะครับหรือว่ารถFord Ranger นะครับ Mazda BT 50 Pro ต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าตัวพวกนี้นะครับหากมันอุดตันทำให้แรงดันน้ำมันเครื่องตกแรงดันน้ำมันเครื่องไม่พอน้ำมันเครื่องขึ้นไปเลี้ยงเครื่องไม่ทันรถจะเกิดความเสียหายของเครื่องยนต์นะครับเครื่องน็อกเครื่องฮีทกันเลยก็มีควรเปลี่ยนทุกครั้งและเลือกใช้ที่มีมาตรฐานให้ดีที่สุดก็คือเลือกเป็นของแท้ตัวต่อมานะครับก็คือกรองอากาศนะครับกรองอากาศตัวนี้เราต้องตรวจเช็คนะครับและเปลี่ยนบ่อยๆนะครับทำหน้าที่กรองอากาศก่อนเข้าไปในห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์นะครับดังนั้นหากมันมีความสกปรกมีความอุดตันนะครับมันจะทำให้รถเนี่ยเผาไหม้ไม่ดีรถเกิดการกินน้ำมันขึ้นนะครับการวิ่งก็จะอืดด้วยเช่นกันนะครับกรองอากาศเนี่ยควรตรวจเช็คทุกๆ 5,000 กิโลเมตรนะครับควรเช็คดูว่ามันสกปรกหรือไม่มันสามารถเป่าทำความสะอาดได้นะครับถ้าหากตันมากแล้วดำมากแล้วนะครับก็ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับส่วนใหญ่จะเปลี่ยนกันอยู่ที่ระยะ 10,000 กิโลเมตรหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับตัวนี้สำหรับตัวกรองอากาศก็จะมีด้วยกันหลายรูปแบบนะครับแบบนี้ก็มีนะครับหรือว่าที่เป็นแบบกลมๆแบบนี้ก็มี นะครับเป็นแบบลูกใหญ่แบบนี้นะครับเวลามันตันมันสกปรกแบบนี้นะครับก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวเก่าตัวต่อมานะครับจะเป็นกรองเชื้อเพลิงนะครับถ้าหากในรถดีเซลบางคนเรียกว่ากรองโซล่านะครับลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ นะครับมันจะเป็นไส้ กระดาษแบบนี้นะครับจะใส่ในหม้อของกรองโซล่านะครับหรือบางรุ่นรุ่นเก่าๆเนี่ยจะมีเป็นเหล็กอยู่นะครับเขาเรียกว่ากรองโซล่าตัวนี้ควรเปลี่ยนทุกๆ 20,000 กิโลเมตรนะครับเพื่อเป็นการช่วยดูแลระบบปั๊มนะครับโดยเฉพาะรุ่นที่เป็น common rail นะครับปั๊ม common rail เนี่ยถ้าหากกรองดีเซลตัวนี้มันตันนะครับจะเกิดความเสียหายกับปั๊มมากนะครับน้ำมันก็จะดูดไม่ดีนะครับแรงดันน้ำมันตกทำให้รถอืดกินน้ำมันด้วยเช่นกันเปลี่ยนทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้เลยยิ่งดีนะครับของครูตั๋งก็เปลี่ยนทุกครั้งทุกๆ 10,000 กิโลเมตรนะครับต่อมาถ้าเป็นรถเบนซินล่ะ เบนซินก็มีกรองเบนซินเช่นกันนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ นะครับตัวนี้คือกรองเบนซินนะครับตัวนี้มันจะอยู่ในชุดของปั๊มติ๊กนะครับในรถเบนซินเนี่ยจะไม่ค่อยตันเหมือนกับดีเซลนะครับแต่ว่าต้องมีการทำการตรวจเช็คและเปลี่ยนนะครับส่วนใหญ่จะเปลี่ยนพร้อมปั๊มติ๊กเลยนะครับที่ระยะ 150,000 กิโลเมตรนะครับในส่วนของรถกรองเบนซินนะครับรถเบนซินใครที่มีอาการแบบอืดๆตรวจเช็คอย่างอื่นแล้วปกติหมดนะครับให้ลองเช็คกรองเบนซินในถังน้ำมันเชื้อเพลิงดูนะครับบางครั้งในถังมันสกปรกมันก็เกิดการตันได้ที่เราจะต้องรู้จักก็คือ กรองแอร์นะครับจะอยู่ภายในรถของเรานะครับเป็นตัวกรองอากาศภายในรถนะครับ ระบบแอร์รถของเรานั่นเองนะครับจะเป็นตัวช่วยดักฝุ่นต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้เข้าไปในตู้แอร์ได้ด้วยนะครับดังนั้นตัวนี้ในรถรุ่นใหม่จะมีมาหมดทุกคันนะครับรถที่มีกลิ่นอับต่างๆหรือว่าลมเริ่มออกไม่แรงนะครับเวลาเปิดแอร์เนี่ยลมมันเริ่มออกเบาเรื่อยๆนะครับแนะนำว่าให้เราตรวจเช็คและเปลี่ยนกรองแอร์สำหรับตัวกรองแอร์นะครับแนะนำว่าควรเปลี่ยนนะครับทุกๆ 20,000 กิโลเมตรและเราควรตรวจเช็คนะครับทุกครั้งที่ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถสายจอดนะครับ1ปีควรเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากมันเป็นไส้กระดาษนะครับมันเกิดความชื้นสะสมมันเกิดการเปื่อยนะครับอาจจะเข้าหลุดเข้าไปในตู้แอร์ได้นะครับ 5,000 กิโลเมตรสามารถถอดออกมาเช็คเป่าได้นะครับถ้าหากมันตันมันดำก็สามารถทิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือกรองเกียร์นะครับในรถเกียร์อัตโนมัตินะครับจะมีกรองเกียร์ด้วยพวกนี้จะเปลี่ยนนะครับกันที่ระยะ 150,000 กิโลเมตรขึ้นไปหรือว่า 200,000 กิโลเมตรนะครับควรเปิดอ่างเกียร์นะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เต็มระบบแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองเกียร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งในระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นกรองต่างๆที่อยู่ในรถของเรานะครับบางรุ่นจะอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่จะมีทุกคันในรถที่เป็นเครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินทุกๆอย่างนะครับมีอายุการใช้งานของมันเราจำเป็นต้องเปลี่ยนด้วยรถของเรานะครับก็จะใช้งานได้ยาวนานนะครับใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ